รีวิวรูบิกที่ทุกคนสามารถแก้ได้ก็คือเล่นรูบิกไม่เป็นก็สามารถแก้ได้หรือที่เล่นเป็นก็สามารถแก้ได้มันคือ
ดูดิครับ เนี่ยกลมๆมันน่ารักมากครับน่ารักคิกุ
คีคือ
<laughs>
君の
น่ารัก
คีคือ
虜になってしまえばきっと。
วันนี้เพื่อนเราจะมารีวิวรูบิกที่ทุกคนสามารถแก้ได้ก็คือเล่นรูบิกไม่เป็นก็สามารถแก้ได้หรือที่เล่นเป็นก็สามารถแก้ได้มันคือ
รูบิก1x1
เดี๋ยวเดี๋ยวขอถูกสคริปต์เถอะคุณอ่ะ
เอาถูกสคริปต์เผื่อมันไม่ใช่1x1มันน่าเป็นรูบิก
ใช่
spinner ครับ
ถูกต้องหมุนดีมากเฮ้ยอะไรเราโธ่
ยังไม่ใช่อีกเหรอ
ไม่ใช่
อ้าวแล้วมันรูบิกอะไรอ่ะ
นี่ครับ 2x2 ของ Yuxin
ฮะ2x2อ่ะเนี่ย
พีระมิด
โอ้นัดกันมาตั้งนานมา2x2
<laughs>
รูบิกพีระมิดของ Yuxin ครับเพื่อนๆต้อง
ขอโทษทีเพิ่งเมื่อกี้เพิ่งรีวิว 2x2 ไป
บอกเลยว่าเป็นรูบิกพีระมิดที่น่ารักที่สุดที่พ่อก๊อฟเคยเห็นมานี่มันเป็นรูบิกที่น่ารักมากเลยนะดู
ใช่ครับ
มันเหมือนเป็นรูบิก2x2ไหมพีระมิด2x2ลูกแรกของเรานะลูกนี้แพ็กเกจไม่มีอะไรมากครับเป็นพลาสติกเนาะแล้วก็เปิดได้เลยครับ
ใช่ เปิดครับ เปิดครับปึ๊บ นี่ ในนี้ก็จะมีตัวรูบิกกับ
คู่มือ
มีคู่มือโอ้โห
มีแค่รูบิกกับคู่มือ
โอ้แล้วคู่มือเอาอะไรเนี่ยอ๋อสอนเล่นอะไรอย่างนี้เหรอ
มีสอนเล่นไหมหรือแค่ ไม่มีอะไรเลยนะอีกฝั่งหนึ่งอ่ะ
ใช่ครับ
บอกวิธีการบิด
อ๋อมีเขาบอกชิ้นส่วนนี่ตรงนี้เห็นไหมเนี่ยชิ้นส่วน2x2มีอะไรบ้างเห็นไหม
ใช่
กลับหัวครับ
ก็พูดว่าแล้วหรือก็นึกว่าโคนไอติม
โอเคครับ เขาก็จะบอกชิ้นส่วนต่างๆเนาะหมดแล้วเหรอ
ใช่ครับหมดแล้ว
โอเคครับ
แล้วก็เก็บไว้ครับอันนี้เราจะสังเกตเห็นว่ามันจะเหมือนแบบมีกลมๆอยู่ตรงกลางนะสิ่งที่สามารถบิดได้ก็คือตรงมุมนี้แค่นั้นนะทุกคน
อ๋อบิดแค่มุม
ใช่ตรงกลมๆเนี่ยไม่
เฮ้ยเดี๋ยวดูยี่ห้อมันเป็นอย่างนั้นนะ
มีครับ
อ๋อ Yuxin จะเป็นแบบนี้นะครับ
ใช่ Yuxin จะเป็นแบบดอกไม้
อ๋อ
แล้วก็เราแค่แบบบิดแค่แบบตรงมุมพวกนี้นะ
เฮ้ยมันน่าเล่นเหมือนกันนะ
คือแบบผมชอบสีสันแบบอย่างเงี้ยมากเลยทุกคนรูบิกลูกนี้ก็ไม่มี cutting corner นะเพราะว่าไม่สามารถ cut ได้นะเพราะจะ cut ไปทำไมล่ะ
เพราะว่ามันใช้แค่มุมในการบิด
ใช่ครับส่วนเรื่องความลื่นนี่ ก็ถือว่า โอเคนะไม่ได้ลื่นเกินไปแล้วก็ไม่ได้หนืดเกินไปไม่มี
อันนี้มีแม่เหล็กไหม
ไหนพ่อครับลองดูหน่อย
เพราะว่าแบบสำหรับรูบิกแปลกๆแบบนี้ผมว่าเท่านี้ก็เพียงพอแล้วเผลอๆบิดดีด้วยซ้ำ
เฮ้ยบิดดีมากก็คือแบบว่าคุณภาพเลยนะต้องบอกว่าเป็นรูบิกที่มีคุณภาพเลย
ใช่
เราหมุนเร็วๆก็ได้
คือผมบอกเลยนะหมุนมั่วไปมั่วมาก็แก้ได้เหมือนกันนะ
อ๋อแต่เร็วมากไม่ได้นะก็คือ
ใช่
ถ้าตรงเนี้ยมันยังไม่ตรงล็อกมันอะแล้วเราไปบิดอันอื่นอะก็คือมันไม่ได้เนาะคือต้องบิดให้มันกลับมาตรงแบบนี้ก่อนเนาะถึงจะบิดได้
ใช่ครับ ถูกต้อง
มันดูเหมือนน่ารักคิกขู่แล้วพอบิดแล้วมันเข้าล็อกง่าย
อืม <laughs> คิกขุไม่ชอบเลย
อ่ะ เลบอนลองบิดดูสิ
เฮ้ย เหมือนมันมีตัวล็อกด้วยอะ
อ๋อใช่มันล็อกอยู่แต่ล็อกเบาๆอืมแปลกๆอ๋อ
ใช่มีตัวล็อกเฮ้ยเขาที่เขาชอบมีคำแบบพิเศษพิเศษนะ เฮ้ยดี เออ
แต่ก็คือ อันเนี้ยมันดูนุ่มๆนะทุกคน
ใช่นุ่มด้วย
รู้สึกว่ามันนุ่มๆแล้วแบบดูดิครับมีกลมๆมันน่ารักมากครับน่ารัก
อืม
คิคู
คิกุ
<laughs>
君の
น่ารัก
คิคู
虜になってしまえばきっと。
ไม่มีอะไรมากรูบิกลูกนี้ประมาณนี้แหละแนะนำให้ซื้อมาเก็บไว้นะเป็นหนึ่งในรูบิกที่น่าสะสมมันบิดง่ายมากทุกคนจริง
อืม ใช่ อืม
และที่บอกว่าใครก็เล่นเป็นว่าเพราะเขาก็เล่นเป็น
เดี๋ยวเราจะมาบอกวิธีนะ
โอเค
อย่างแรกเราก็คือลองบิดมุมทุกมุมนะให้ตรงกัน
ให้ตรง
นี่
ขอให้สีตรง
แบบนี้เราจะสังเกตเห็นว่ามันจะเหลือปุ่มๆแบบนี้นะทุกคนเราต้องหันหน้าที่มันสีเดียวกันนะสีตรงข้ามอย่างเงี้ยไม่ใช่ต้องเป็นแบบอย่างเงี้ยทุกคนนี่
อ๋อตรงข้ามยังไงครับก็คืออันนี้น้ำเงินอยู่ข้างล่างพอดีอ๋อมันสลับกันอยู่
ก็คือ ใช่ ใช่เสร็จแล้วเราก็ขวาลงซ้ายลงขวาขึ้นซ้ายขึ้น
จบแล้ว
สุดยอด
โอเคครับเดี๋ยวขอลองมั่ง
ได้
ไม่ต้องลองดีกว่าเรามาจับเวลาแข่งกันนะว่า3คนนี้ใครจะเร็วที่สุด
โอ้ย บอกเลยว่าหวานเจี๊ยบ
ให้เลบอนก่อนเลย
โอเคเลยอะไรล่ะ
มาดูเลบอนแก้ก่อนนะครับ
เดี๋ยวดูลูกกันนะ
ดูรูปดู
ดูยากมากเลย
ไป
เฮ้ยอันนี้ค่อนข้าง
แต่มันเหมือนจะมีวิธีลับที่แบบบิดแล้วเสร็จเลยอ่ะ
ใช่ใช่
หรอ
ใช่ใช่ใช่
มีวิธีแบบนั้นคิดได้ขนาดนั้นเหรอ
ใช่แต่ผมไม่บอก
โอ้บิดยางอย่างนี้เสร็จพ่อครับ
<laughs> โคตรช้าครับ
เอ้ยอันนี้ทำไงอ่ะ
เมื่อกี้ไม่ได้ฟังครับ
<laughs>
เฮ้ย
โหตั้ง13
13เขาเคยทำพีระมิดได้ซับ6นะเลบอนทำไมเล่มนี้ได้ 13สงสัยฟุก
แข่งได้6เลยนะ
โคตรฟุกเลยอันนั้นอ่ะ
มาดูไอคิวบ้างครับ
ฟึบ ฟึบฟึบ ฟึบโอ๊ยไม่คำนวณพลาด
5 วิจริงๆด้วยครับ
<laughs> คือบอกเลยถ้า
ถือว่าเร็วนะ5 วิแต่ว่า
ไม่คือถ้ามันเล่นอย่างเงี้ย
ยังไม่เพียงพอครับ ดูตัวตึงดู
<laughs> ไม่คือแบบมันสามารถทำให้ต่ำกว่าได้โหป้านี่แต่แทำง่ายเลยนะ
เอา บิดไปแค่5 ทีเอง เฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยเขาได้สูตรอุ้ยอยู่ยังเฮ้ยเอายังไงโอ้ โอปอ
วิอะครับ
โอปอ
6 วิครับอันนี้5อันนี้ 6อันนี้ 13
นี่ครับ พี่แบบโอ้โห number two อะครับ
ครับผมอย่ารัดคอครับผมหายใจไม่ออกครับ
<laughs> โอเค
ถือว่าเป็นรูบิกลูกนึงเล่นสนุกมากบิดไปบิดมาเอาตรงๆนะยายก็แก้ได้
อืม
เดี๋ยวมีคลิปหนึ่งเดี๋ยวเอาให้ยายแก้ลองดูนะ
ได้ ครับ
โอเคครับ
สำหรับผมนะรูบิกลูกนี้เต็ม10ผมให้10เลย
ให้10อย่างเพราะอะไรอ่ะ
เพราะว่ามันน่ารักคิคุ
เพราะเขาให้9นะมันเป็นรูบิก2x2ที่เราไม่มีนะนี่เป็นลูกแรกนะเพิ่งรู้ด้วยว่ามี2x2แล้วมี4x4เนาะ
ใช่ครับ
ลูกนี้ก็ให้ 9.5 เพราะว่าราคาไม่แพงแล้วมันดูแบบคุณภาพดีแล้ว
พรี
บิดเร็วๆก็ไม่ติดแต่อาจจะเสียตรงที่ตรงโลโก้เนี่ยมันเป็นพลาสติกแบบนี้เนาะมันอาจจะดูไม่ค่อยพรีเมียมนะครับ
ใช่ ใช่มันเป็นสติกเกอร์แต่ถ้าเกิดเราไม่ไปแบบเล่นพิเรนแกะเงี้ยดึงอะไรเหมือนเขาก็
ไม่เหมือนเลยบอลนะครับ
มันไม่อ๋อโอเค
บอลมาตื่นตื่นตื่น
ผมให้9ก็แล้วกันนะเพราะว่ามันแก้ง่ายเกินไป
อ๋อแก้ง่ายเกินไปนะ
แก้ง่ายเกิน
แก้ง่ายเกินก็โดนหักคะแนนนะก็เป็นรูบิกแก้ง่าย
อันไหนแก้ ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายวู้
เอา
<laughs>